มาถึงภูเก็ตนะคะ นอกจากไปกินขนมจีนพร้อมกับสับปะรดแล้วเนี่ย ก็ต้องมาที่วัดฉลองค่ะ วัดฉลองเนี่ยถูกเปลี่ยนชื่อนะคะ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 เป็นวัดชัยธาราราม ตอนนี้ส้มอยู่ที่หน้าพระมหาเจดีย์จอมไทยบารมีประกาศนะคะ ซึ่งสวยงามมากๆอ่ะ สร้างด้วยหินอ่อนสีชมพู โห คือสวยจริงนะคะ แล้วที่เนี่ยมีประวัติอยู่ที่ว่าความดังของที่เนี่ยเริ่มจากชื่อของหลวงพ่อแช่มนั่นเองนะคะ หลวงพ่อแช่มเนี่ยเป็นพระเกจิตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ซึ่งหลวงพ่อแช่มก็เป็นพระเกจิในสมัยรัชกาลที่ 5 ตอนนั้นเนี่ยท่านก็โอ้ยแบบมีชื่อเสียงมากเลย เพราะว่าเป็นหมอกระดูกได้ด้วย สามารถรักษาคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับโครงสร้างร่างกายกระดูกแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถเข้าเฝือกคนได้ด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ ตอนนั้นก็จะมีพวกกบฏอั้งยี่แบบนั้นนะ เนี่ย แล้วเวลาคนมาขอพรอ่ะ ก็จะชอบจุดประทัดกันแบบนี้ ความเก่งของหลวงพ่อแช่มเนี่ยแบบเป็นที่เลื่องลือนะคะ แล้วก็ทำให้ผู้คนศรัทธาอย่างมากเลยทีเดียว จนถึงขั้นเวลาที่มีพวกกบฏอ้างยี่อะไรแบบนี้นะ หลวงพ่อก็ทำผ้าประเจียดขาวเนี่ยเอาไว้ให้โพกหัว แล้วก็ สู้กันอะไรแบบเนี้ย มันก็ยังมีเวลาแบบนั้นอยู่นะคะ แต่ผ่านไปเป็นร้อยๆปีจนถึงทุกวันนี้ ทุกคนที่มาถึงภูเก็ตแล้วก็ยังมีความศรัทธาอยู่นะคะ ก็มากราบขอพรกับหลวงพ่อแช่มค่ะ เป็นร้อยปีแล้ว เดี๋ยวไปขอดูมั่งดีกว่า มันต้องมีอะไรดีแหละ ไม่งั้นเขาไม่มาจุดประทัดอะไรกันเยอะแยะขนาดนี้หรอก แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อน สำหรับเจดีย์แห่งนี้เนี่ยนะคะ ถูกสร้างขึ้นมี 3 ชั้น ชั้นแรกเนี่ยก็จะเป็น มีพระพุทธรูปนะ เต็มไปหมดเลยนะคะ ชั้นที่ 2 ก็เช่นกัน แต่ชั้นที่ 3 เนี่ยคือที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุค่ะ ก็แบบโหสวยงามมากอ่ะ แล้วพอเข้ามาใกล้ๆอะนะคะ เราก็จะเห็นการสร้างที่ทำด้วยหินอ่อนสีชมพู แบบไม่น่าหาได้เยอะขนาดนี้ แล้วปรากฏอยู่ในงานชิ้นไหนอีกแล้ว ที่เป็นสถาปัตยกรรมที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาค่ะ ใครที่มาวัดฉลองนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาตรงกุฏิไม้หลังนี้นะ คือแบบ ข้างในอ่ะทั้งข้างนอกด้วยก็สวยมากนะคะ ข้างในก็จะเป็น หุ่นขี้ผึ้ง จำลองหลวงพ่อแช่มค่ะ แล้วก็ไปขอพรกัน เขาบอกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เขามาขอพรกันค่ะ แล้วก็เขาบอกว่าขอก่อนนะ ได้แล้วเดี๋ยวมาจุดประทัดกัน ตอนนี้ก็เป็นมหกรรมดูห้องนะคะ เพราะว่า Novotel เขาจัดเต็มให้เรามากเลยที่กำมะลาบีชเนี่ย ก็จะมีอยู่ 3 room type ที่เราสนใจ แล้วอันเนี้ยเขาก็บอกว่า เปิดห้องสวีทไว้ให้ชั้นชอบเที่ยวเลยนะ เราก็เลยแวะมาดูห้องสวีทนิดนึงนะคะ เข้ามาก็สวีทมาก ประตูทางเข้าอยู่ทางนู้นเนาะ พอเดินเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงกว้างๆนะ แล้วก็แบบว่านั่งชิวห้องนี้ถ้ามากันหลายคนจะปาร์ตี้ได้นะคะ แต่เราไม่ได้มาหลายคนขนาดนั้นไง เราก็เลย สองจิตสองใจมาค่ะ โผล่เข้ามาเสร็จปุ๊บนี่ มุมห้องนอนก็สามารถเอาขาโชว์ออกไปได้นะคะ แล้วก็เตียงนอนก็อยู่ตรงนี้และ จากุซี่น้อยๆนอนชิลสบายก่อนที่จะลงไปสปาก็ทำได้ คือแบบกว้างมากห้องนี้บอกเลยต้องปาร์ตี้ แต่จะปาร์ตี้ตอนนี้ก็ ไม่น่าจะได้นะคะ เพราะว่าเราเพิ่งไปไหว้พระมาที่วัดฉลอง แล้วตอนช่วงเย็นเนี่ยก็น่าจะมีเทศกาลกินเจ ซึ่งน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว เราก็ต้อง keep clean นะคะ ทำความสะอาดทั้งร่างกายและจิตใจ ก่อนที่จะไป เข้าไปสู่สถานที่ที่มันแบบว่าทุกคนอิ่มบุญกันมากๆ แต่ห้องนี้ต้องปาร์ตี้ เดี๋ยวไปดูห้องต่อไปค่ะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของวิลล่าค่ะ บอกแล้วว่า เขาเปิดให้ชั้นชอบเที่ยวเลือกเต็มที่เลย จะเหลือเหรอคะ ก็ต้องเลือกห้องนี้แหละค่ะ ที่โนโวเทล